คานิดหนึ่งนะตัวนี้ตู้ sub bass บี วี เอามาดู บี วี ครับตัวนี้อ่า บี วี สิบแปด นิ้วตัวนี้ครับนี่ โอ้โหฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะวันนี้ sub bass บี วี ไม้อัดแท้เปิดฝาหลังให้ดูนะครับเปิดฝาหลังให้ดูหน่อยนะครับ บี วี สิบแปด นิ้วขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม้อัดยี่สิบมิล ตะแกรงเหล็กตัวนี้ครับนี่สีระเบิดนะครับอ่ะนี่ครับขนาดประมาณนี้ครับตู้ sub bass สิบแปด นิ้ว สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทไม้อัดแท้ยังไม่ขยับราคานะครับแต่ว่ากลางๆเดือนแล้วก็ปลายเดือนลูกค้าที่สั่งจองรีบสั่งจองก่อนที่ราคาจะขยับขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบหลายอย่างเริ่ม เริ่มราคาสูงขึ้นตั้งแต่ อ่าตั้งแต่เหล็กแล้วก็ไม้อัดต้องขยับขึ้นชิ้นละแผ่นละร้อยแผ่นละเจ็ดสิบบาทอย่างนี้ครับหลายอย่างก็ต้องขยับขึ้นตามราคาวัตถุดิบนะครับตอนนี้แต่ว่าโปรนี้ก็ยังเป็นราคาโปรโมชั่นที่ยังถูกอยู่นะครับ แต่วันนี้นะครับเรายังขายวันนี้อัปเดต ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังอยู่ที่ราคาเดิม สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทตู้เปล่า บี วี สิบแปด นิ้วแล้วรอดูขนาดเอาขนาดเท่าไหร่ มาดูขนาดครับขนาด จะอยู่ที่ขนาดเดิมนะครับ บี วี นะครับนี่นะฮะ ความกว้างก็นี่นะครับ ห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับความกว้างนะครับ ความลึกมาดูที่ความลึกครับความลึก แปดสิบเอ็ดเซนติเมตร นี่รวมขอบเหล็กตัวนี้แล้วก็ความสูงก็น่าจะแปดสิบครับผม แปดสิบเอ็ดครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัวไม้ก็คือสูตรแปดสิบ แปดสิบแล้วก็ ห้าสิบแปดนะครับตัวนี้ นะ มาดูด้านในตู้ครับเรามาดูข้างในตู้ครับนี่ นี่เราขยับก่อน พอเราถ่ายทำนี่ไม่มีรูปแบบอะไรทั้งสิ้นครับถ่ายแบบดิบๆเลยครับตัวนี้เป็นการถ่ายไม่มีการตัดต่อครับไม้อัด เอ เอ ครับตัวนี้คุณภาพ เอ เอ ถือว่าไม้อัดคุณภาพมากครับตัวนี้ครับไม้อัดยี่สิบมิลดูเนื้อไม้ครับดูใกล้เนื้อไม้เนี่ย ไม่มีแม้กระทั่งรอยครับนี่ริ้วรอยไม่มีตัวนี้ครับนี่ไม้อัดดูริ้วรอยไม่มี เนื้อแน่นครับเนื้อแน่นเนื้อแน่นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย นี่ครับตัวนี้ก็ดามไม้ครับนี่ก็ดามไม้นี่ก็ดามไม้ข้างบนนี่ก็ดามไม้กันกันไม้กระเพื่อมเนี่ย นี่ครับเสริมฝานี่ก็ดามไม้ไว้ดามไม้ไว้ทุกตัวครับตัวนี้ นี่นะครับข้างในครับข้างในตู้นี่ครับนี่ใส่ดอกด้านหลังตัวนี้ แล้วก็ตู้นะไม้อัดยี่สิบมิลนะตัวนี้อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับนี่นี่ก็มี มีไม้ใส่ครับ ดามกันไม้หลุดอีกตัวนี้นี่ครับกันไม้กระเพื่อม นะ ตู้นี้ราคาอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวคลิปเสียงเราจะพาไปชมอีกหนึ่งรอบนะตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นอย่างนี้สิบแปดนิ้ว บี วี จะอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ บี วี ก็ สองพัน สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิบแปดนิ้วนี่วางตั้งเทิร์นกันได้ตัวนี้ครับ มีตีนข้างใต้ครับนี่ตีนตู้สลับล็อกไม่ให้ตู้ขยับตัวนี้ นี่นะครับไม่ให้ตู้ขยับ นี่นะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับตะแกรงเหล็กตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพัน สามร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่ขยับราคาลูกค้ารีบสั่งจองเลยนะครับ อัปเดตวันนี้ ห้า พฤษภาคม ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เดี๋ยวสำหรับคลิปเสียง จะนำมาอัปเดตให้ได้ชมอีกหนึ่งรอบ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี เฟซบุ๊ก อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่แล้วก็เพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกง จังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้อัปเดต ห้า พฤษภาคมที่อุบลราชธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับ